สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการไลแทงอร่อยเด็ด
ไล่เทอร่อยเด็ด
ค่ะเชฟคะวันนี้มันเป็นวันหยุดของเราไม่ใช่เหรอ มันเป็นวันสงกรานต์
ไม่หยุดทำอาหารต้องทุกวันวันละสามมื้อ
อ๋อ วันนี้เราไม่ไปเที่ยวกัน
ไม่เพราะว่าวันนี้ช่วงสงกรานต์เนี่ยท่านผู้ชมที่บ้านเนี่ยคอยดูรายการของเราก็ต้องมีทำอะไรอร่อยอร่อยอยู่แล้วทั้งครอบครัวใช่ไหมแต่นั้นก็คอยสูตรของเราอยู่แล้ววันนี้ก็มีหุ้ยของ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
สุดยอดอร่อยเลยคอยเราอยู่ที่ครัวอยู่นะครับ
ในช่วงขุมทรัพย์อร่อยอร่อยค่ะเชฟวันนี้มีอะไรให้ฟ้าช่วยทำบ้างคะ
ขนมจีนฮะคือตามตำราอาหารนะครับที่เราทำ
ค่ะ
ให้ที่สู่ 2015 AEC ที่ 10 ประเทศในอาเซียนจะรวมตัวกันเนี่ยนะครับ
นี่เลย
และมีนี่นะพูดถึงว่าอาหารพม่านี่เองเมียนมานะครับดังนั้นน่ะที่ถ้าไปถึงพม่านี่จะบอกว่าไปแล้ว ถึงไหมก็ต้องทานอาหารประจำชาติหรือว่าก๋วยเตี๋ยวประจำชาติของเขานี่คือเขาเรียกว่าโมฮิงกา เนาะมิงกะลาบะ
หมูปิ้งกับ
สวัสดีครับ นะครับแล้วมาดูสิว่าจริงๆแล้ววัตถุดิบหลายๆอย่างนะฮะคือน่าสนใจมากว่าตรงที่ว่าประเทศที่แถบ <coughs> แม่น้ำโขงที่ไหลผ่านทั้งหมดอินโดจีนทั้งหมดมันก็ใช้เครื่องเทศที่มันใกล้เคียงกันแต่บางอย่างจะหนักข่าบ้างหนักขมิ้นบ้างหนักพริกบ้างเนี่ยแต่ละชุมชนมันก็จะแตกต่างกันแต่นั่นน่ะที่ต้นเกือบจะต้นสายน้ำนะฮะเพราะหลังจาก ของเมืองจีนเนี่ยไหลต่อไปนี่ก็คือพม่ามันจะดูสิว่าเครื่องเทศที่มันใช้อยู่นี่ทุกอย่างมันสามารถหาซื้อได้ในประเทศไทยแต่ว่าแตกต่างกันยังไงและรสชาติเป็นยังไงด้วยนะครับโอเคช้อปปิ้งนิดนึง
ค่ะ วันนี้ทำอะไรดีคะ
วันนี้นี่นะที่เราจะมาเสริมให้มันเข้าถูกปากคนไทยมากยิ่งขึ้นเนี่ยนี้มันก็จะมีกัมปูหิมะ kani นะครับ
ค่ะ
แหมตัวนี้นี่นะเราก็จะทำแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยที่มันทอดเทมปุระขึ้นมาก่อนอันนี้หนึ่งในวัตถุดิบ
อืม
อันนี้จะเป็นหยวกกล้วย
ปลูกกล้วย
ผักชี นะฮะ ขนมจีนโอเค
ค่ะ
ไข่ต้ม น้ำมันพืชกับน้ำปลา ส่วนผสมอันนี้ทั้งหมดเนี่ยนี่ก็คือผงขมิ้น
ค่ะ
กระเทียมขิงหอมแดงตะไคร้ อันนี้คือถั่วลูกไก่
อันนี้อะไรเอ่ย
กะปิ
ค่ะ
ถั่วฝักยาว ตัวนี้จะเป็น ปลาทู
อ่าอ๋อ
เนื้อปลาทูล้วนนะครับ
ปลาทู
แต่นั้นสองอย่างน้ำพริกที่มันใช้อยู่ที่มันตำอยู่นี้เนี่ยก็คือตะไคร้หอม ขิงกระเทียม ขมิ้น นะครับตามให้มันละเอียด
ตำละเอียดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องในส่วนที่มันปลาอย่างนี้มันทำอย่างนี้นี่เราคือเราต้ม เครื่องเทศลงไปปลาลงไปต้มขึ้นมาแล้วนี่นะมันก็จะหอมหวานหน่อยหนึ่ง
ค่ะ อืม
อันนี้นี่นะน้องฟ้าชิมได้
อ๋อชิมได้เหรอ อืม
มีเกลือหน่อยหนึ่งนะหอมใช่ไหม
ค่ะหอม
โอเค
น่าจะเป็นกลิ่นเครื่องเทศป่ะคะ
ใช่ขึ้นมาแล้วกระดูกเอาทิ้งเนื้อนี่มันเก็บไว้เรามาดูสิว่าเราจะทำอะไรต่อเนาะโอเค
ค่ะ
ลงไป
ค่ะ อันนี้
ไข่ต้มอย่างนี้เราเตรียมไว้ก่อนนะครับ
ทำกันเป็นครอบครัวนะคะ
ฮอต
รู้สูตรนะคะให้มากกว่านี้นะคะเข้าไปที่ Facebook นะคะก็ Facebook/ อร่อยฮันเตอร์นะคะเข้าไปกดไลค์กันเยอะๆนะคะ
ขิง ออกมาเดี๋ยวก็จะค่อนข้างจัดจ้านนะครับ
ค่ะ แค่กลิ่นนี่จัดจ้านแล้วนะ
การผัดกับน้ำมันอย่างนี้เนี่ยทุกอย่างก็คือเพื่อได้ความหอมกับรสของเครื่องเทศอย่างนี้ ให้ <coughs> essential oil น้ำมันเครื่องอย่างนี้นี่มันออกมานะครับ
โอ้โหตำละเอียดเลยนะคะเนี่ย
โดยเฉพาะตะไคร้นะตำแล้วมันก็จะมี เส้นใหญ่
เอาปลาทูลงไปนะคะ
ใช่ปลาทูนี่ก็ลงไปผัด
ค่ะ
น้ำปลา ร้อนได้ที่
ค่ะ เราก็จะเอาลงใส่ไปเลยนะคะในน้ำ ซุปของเรา โอ้ โห
เราก็จะปรุงนิดหน่อยต่อ
ใส่กะปิใช่ไหมคะ ใส่กะปิเพื่อให้ได้รสชาติอะไรอะคะเชฟ
ความเค็มความหอม
อ๋อ
และกะปิอันนี้นี่เนี่ยของเขาจะแตกต่างกันตรงที่ว่าเขาใช้กะปินี่เนี่ยเหมือนกับเราใช้มิโซะ
อืม
โดยที่ว่าหมายความว่าอะไรหมายความว่ากะปิอันนี้เนี่ยเราก็จะไป เผาไฟก่อนเลยอะไรเขาก็จะไปไม่อย่างนั้นเขาก็จะผสมลงไปเลย หอมกะปิ
ใช่ได้กลิ่นกะปิอย่างชัดเจน
นะแล้วเนื้อนี่นะมันชิมลงไปนี่หยว
ต่อไป หยวก
กกล้วย
กล้วย อ๋อต้องใส่หยวกกล้วยด้วย
หวาน นะครับ และให้มันเพิ่มเนื้ออย่างนี้ก็คือ ถั่วลูกไก่
อืม โอ้แค่ตักขึ้นมาก็ยังมีเนื้อปลาหลุดมา อืม อร่อยค่ะ
Good. เริ่มที่
อืม
เราจะแบบสไตล์
อ๋อ
เทมปุระ
น่ากินมาก
โอเคท่านผู้ชมครับโมฮิงกาจากประเทศพม่าครับ
อืม ค่ะ
วะล่ะบอนอาปติครับ ไม่ต้องกังวลถ้าตามไม่ทัน
ค่ะ
แม่ ที่ต้องการตำราอาหารต่างๆนานาเพื่อสุขภาพเพื่อความอร่อยนะครับกรุณาช่วยส่งซองเปล่า6 คูณ 9 นิ้วเขียนชื่อที่อยู่ตัวเองพร้อมสแตมป์5
ค่ะ
บาทสำหรับทุกๆหนึ่งเล่มที่ท่านขอไว้คิดไม่ออกทำให้ถูก
อืม
Chef kani จัดให้ แล้วก็ส่งไปที่ที่อยู่ที่ข้างล่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเช่นเคยข่าวดีอะไรอีกเนาะจาก The V School สถาบันการสอนศิลปะอาหารญี่ปุ่นต้นตำรับเต้ๆนะครับ40ท่านแรกที่พิมพ์ SMS ส่งมาที่เบอร์ด้านข้างล่างนี้เขียนว่าสนใจเรียนทำสอนอัดทำอาหารฟรี จะได้เรียนฟรีทันทีเลย40ท่านแรกเท่านั้นรีบพิมพ์ส่งด่ว
ค่ะห้ามพลาดนะคะรีบส่งมาเลยนะคะ
น ครับ
ได้กลิ่นแล้วอยากชิมแล้ว
กลิ่นนุ่นกลิ่นนั่นโอ้ยไอ้นี้นี่นะ
กินหมดเลย
ตะกี้นี่นะร้อนๆขึ้นมาอันนี้ยิ่งได้ที่ใหญ่เลยโอ้
พัดลมชาร์ปทนจัดมาตรฐานญี่ปุ่น เอาแย่งกันอีกแล้ว ชาร์ปเท่านั้นกล้ารับประกันทุกชิ้นส่วน 3 ปีเต็ม สวย โดน
ครับเข้าช่วงโภชนานุกินกับ Chef kani ครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องพริกนะครับแม่พริกนี่ story ยาว พริกนี่จริงๆแล้วนะ ไม่มีพริกชนิดใดเลยที่มันต้นกำเนิดอย่างนี้อยู่ที่เอเชียนะอยู่ที่ทวีปของอเมริกาหมดเลยอเมริกาใต้กับอเมริกากลางเสร็จส่วนใหญ่เกินครึ่งหนึ่งของพริกทั้งหมดนี่ต้นกำเนิดก็อยู่ที่นั่นแอฟริกามีบ้างแล้วส่วนการเก็บ ของพริกอย่างนี้คือเก็บยังไงพริกอย่างนี้เพราะว่าผิวพริกอย่างนี้เรื่องของเรื่องดีที่สุดเก็บไว้ที่ต้นเนี่ย เอา <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเด็ดออกมาแล้วนะคือทำยังไงให้ผิวพริกอย่างนี้ไม่สัมผัสกับอากาศและน้ำอันนั้นนะดังนั้นมีหลายวิธีที่เขาบอกว่าคุณจะห่อหนังสือพิมพ์บ้างหรือว่าคุณจะห่อพลาสติกบ้างเรื่องของเรื่องก็คือว่า เช็ดให้แห้งนะไม่โดนน้ำแล้วห่อให้มิดก็เลยไม่โดนอากาศ เป็นไปได้เก็บในที่ไหนที่มัน เย็นๆนะฮะอุณหภูมิต่ำๆก็คือตู้เย็นนี่เองดังนั้นนะพริกอันนี้มันเก็บได้ถึงเป็นเดือนเลยนะครับ แม่อันนี้ก็เคล็ดลับนิดๆหน่อยๆให้กับท่านผู้ชมว่ารักษาพริกให้หอมให้สดนะครับได้นานได้อย่างไงนะครับส่วนรายละเอียดนี้นะติดตามได้ที่ facebook.com/aroihunter ครับ
พัดลมชาร์ปทนจัดมาตรฐานญี่ปุ่น เอาแย่งกันอีกแล้ว ชาร์ปเท่านั้นกล้ารับประกันทุกชิ้นส่วน 3 ปีเต็ม สวย โดน
โอ้ยช้อปปิ้งเสร็จแล้วค่ะที่บองมาเช่แต่หิวแล้วด้วย
ดีนะข้างในนี่มันของกิน
ค่ะ
ของช้อปปิ้งเยอะมาก
อืม
แต่ว่าช่วงนี้หน้าร้อนจริงๆเนาะ แถวนี้ได้ยินว่ามีร้านที่อร่อยมากเรื่องข้าวแช่
ร้อนมาก อ๋อนี่เราอยู่แถวแถวไหนนะคะถนนประชาชื่น
ประชาชื่นครับโมมาเช่นี่เองนะครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นน่ะแถวนี้นี่เนี่ยมันก็จะมีร้านชื่อบ้านประชาชื่นนี่เนี่ย
อ๋อ
ที่แบบข้าวแช่ขึ้นชื่อเลย
และตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะกับบ้านประชาชื่นค่ะ อืม
มาที่นี่อยู่กับเจ้าของร้านนี่เองนะครับคุณพีระนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่นี่คือแบบจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นวัฒนธรรมที่แบบปีละครั้งอย่างนี้นี่นะช่วงนี้เนี่ยช่วงหน้า
ค่ะ
ช่วงหน้าร้อนค่ะ
ร้อนใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เป็นของดังของ ร้านบ้านประชาชื่นเลย
ใช่
ใช
ก็คือข้า
่
ข้าวแช่ใช่ค่ะ
วแช่ของเรานี่เอง อยากจะให้คุณพีระแนะนำหรือว่าอธิบาย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นิดนึงให้กับท่านผู้ชมได้ไหมว่าจริงๆแล้วต้นตำรับนี่น่ะของข้าวแช่อย่างนี้ได้ยินว่าไม่ใช่ของไทยแท้ๆสิ้นเชิงเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยข้าวแช่เนี่ยเป็นของมอญนะคะ
อืม
ครับ
ของชาวมอญแล้วทีนี้ว่าทางประเทศไทยเนี่ยจะร้อนตลอดเวลาอยู่แล้ว คนไทยสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีการปรับมีการประยุกต์
ค่ะ
เขาก็จะเอาของมอญเนี่ยมาปรับให้เข้ากับคนไทย
อื
แล้วคือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรื่อง
ม
การประดิษฐ์ประดอยเขาเก่งอะค่ะแล้วเขาจะมีมะลิมีอะไรเงี้ยเขาก็มาปรับใช้แล้วก็เหมือนกับว่าสมัยก่อนเขาก็ชอบทานกันอะไรเงี้ยมีเจ้านายหลายๆท่านที่ชอบเสวยอะไรเงี้ยเขาก็เลยเรียกว่าข้าวแช่ชาววัง แต่จริงๆแล้วเป็นของมอญค่ะ
ข้าวแช่เช่าอ่ะ แต่ว่าของที่นี่เนี่ยร้านบ้านประชาชื่นกันแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
ใครเป็นคนที่มันผู้ก่อตั้งของร้าน
ค่ะ
บ้านประชาชื่นครับ
คุณย่าค่ะคุณย่าหม่อมหลวงพร้อมศรีสนิทวงศ์พิบูลสงครามเป็นคน ริเริ่มในการ
แล้วคุณย่านี่โทษนะ
ทำ ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
87แล้วค่ะปีนี้ 87
นั่นร้านนี่กี่ปีครับ
อ๋อ
ร้านนี้เนี่ยแต่ก่อนจะอยู่ที่ซอยประชาชื่น33นะคะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเปิดมาประมาณ7-8ปีแล้วแล้วเราเพิ่งย้ายมาอยู่ตรงนี้เนี่ยได้สักเกือบปีแล้วค่ะ
ค่ะ
จากนั้นมันก็ร้านนี่8 ปีแล้วครับ
ค่ะ8-9ปีค่ะ
ของข้าวแช่อันนี้อธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมว่าข้าวแช่นี่มีประกอบด้วยอะไรครับ
ค่ะ ข้าวแช่ก็จะมีกะปินะคะแล้วก็มีหัวหอม
อย่าเรียกกะปิอันนี้
กะปิอันนี้คือเป็นกะปิทอดค่ะเราเอามาชุบไข่ทอดอีกทีหนึ่ง
แล้วกะปิในกะปินี่มีอะไรบ้างครับ
กะปิก็จะมีเป็นเครื่องสมุนไพรนะคะมีกุ้งที่เป็นส่วนของกะปิแล้วก็จะมี กระชายแล้วก็ต้องมาบด
เจาะจงไหมสูตรของเราที่นี่คือกะปิ
ใช่
จากที่ไหนกะปิใต้กะปิระยองกะปิ
ก็ รู้สึกจะกะปิระยองค่ะถ้าจำไม่ผิด
ครับ อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็จะมีพริกหยวกยัดไส้หมูสับ
โอ้ยตัวนี้นะ
อันนี้นะคะแล้วก็หมูฝอยหัวไชโป๊ผัดหวานหัวหอมแล้วก็ที่เป็นเหมือนเป็น
ง่าย
เด่นๆของที่ร้านก็คือจะเป็นพริกแห้ง
ค่ะ
โอ้โห
อ๋อตัวนี้ก็คือเป็น
สอดไส้ปลา
ที่พิเศษ
ใช่ใช่ค่ะคือเราก็จะเอาพริกแห้งเนี่ยมาคว้านเอาไส้ออกแล้วก็ยัดไส้ปลาลงไป
อืม
ท่านผู้ชมครับเชฟไม่เคยกินนี้เลย
แล้วก็ทอด
ต้องยอมรับว่าข้าวแช่กินนะเพราะว่าไอ้นี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ออก
ค่ะของบางร้านหรือร้านอื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีค่ะก็
อืม
ร้านเราเนี่ยแรกๆที่มี
โอ
เพราะคุณย่าจะบอกว่าจริงๆแล้วข้าว้แช่ที่จะต้องมีเนี่ยจะต้องมีตัวพริกแห้งด้วย
เอาตายแล้วแสดงว่ากินผิดที่ตั้ง
<laughs> ค่ะแล้วก็จะมีตัวที่เป็นปลาหวานเป็นปลายี่สนแต่ว่าอันนี้มันเราไม่ได้เอามาแล้ว
จริงๆแล้วนี่นะก็ต้องครบกี่อย่างเครื่องเคียงอย่างนี้
เครื่องเคียงของเรานี่มันมีหกค่ะแล้วถ้ามีปลาหวานด้วยก็จะเป็นเจ็ด แต่ว่าสูตรแต่ของเราแต่ละบ้านเนี่ยไม่มี
มีไหมสูตรต้นตำรับอันนี้ สูตรแต่ละบ้านมันไม่เหมือนกัน
ใช่ไม่เหมือนกันค่ะไม่เฉพาะแบบไม่ตรงตัวว่าตรงตัวว่าแบบบ้านนี้อาจจะแค่สามสี่อย่างบ้านนี้อาจจะห้าหกอย่าง
ค่ะ แต่บ้านนี้แน่นไงบ้านประชาชื่นเนี่ยแน่นแน่นแน่น
แน่นแน่นเครื่องเยอะ
เนาะ
ไง
โอ้โหแล้ว
เดี๋ยวลอง
ค่ะ
ทานได้ตลอดทั้งปีเลย
ค่ะมีข้าวแช่ขายตลอดปีเลย
อืม
แล้วข้าวที่เราใช้เนี่ย
ค่ะเป็นข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลินี่ต้องแบบเน้นไหมข้าวใหม่ข้าวเก่า
ค่ะ กลางๆค่ะไม่ใหม่มากแล้วก็ไม่เก่ามาก
อื
คือกลางๆเป็นข้าวหอมมะลิแล้วเราก็มา
ม
หุงในหม้อดินแล้วก็เรามาคัดกับ น้ำต้มสุก
อ๋อต้องในหม้อดินด้วย
กับ ใช่แล้วก็ใช่ค่ะ
ต้องหุงในหม้อดินสูตรของเราที่นี่ก็ยังหุงในหม้อดินอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก
หอมก็ว่าหรือว่า
ไม่ค่ะมันจะทำให้ตัวข้าวมันจะนิ่มอะค่ะแล้วก็เราก็เอามาจะ ช้อนกับผ้าขาวบางอีกทีหนึ่ง
อืม
เป็นการขัดตัวเม็ดข้าวให้ยางมันออก
จริงๆแล้วเนี่ยเชฟทำเป็นนะเคยเรียนนะแต่ว่า
จริงเหรอ
ต้องบอกว่าอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไม่ทราบแต่ว่างานเยอะมาก
คือมันจะจุกจิกมันจะแบบนี้ใช่ไหมคะเครื่องเยอะ
ค่ะเรื่องจะเยอะนิดนึงเพราะว่าอย่างเครื่องข้าวแช่เนี่ยตัวเครื่องเขาก็จะเยอะอยู่แล้วแล้วเขาจะมีเครื่องเคียงที่เป็นผักอีก
ค่ะ อื
อย่างเงี้ยค่ะ
ม
คือผักเราก็อย่างที่เห็นแล้วเราก็จะเอามาแกะสลักให้สวยงาม
นี่ไง
ค่ะ
แหมนี่
อันนี้จะเป็นกระชายนะคะ
คิดว่าเป็น
ตอนแรกนึกว่าเป็นดอกจำปี
ไม่ใช่ค่ะเป็นกระชายแล้วก็จะมีมะม่วงมีต้นหอม
ติดผม มีมะม่วงด้วยเหรอ
อันนี้มะม่วง
มะม่วง
คะ
ค่ะมะม่วง
ต้นหอม อือหือ
ขออนุญาตนะคะอันนี้จะ
แล้วมะม่วงอย่างนี้เราก็ต้องแบบเขียวสวยหรือ
มะม่วงแล้วก็จะมา
อ๋อ
มันนิดนึงค่ะ
ต้องมัน
มันแต่มันออกเปรี้ยวนิด
ดังนั้นน่ะลุยได้ยัง
ๆเชิญเลยค่ะเชิญเลย
ลุยได้เลย
ลุยได้
ค่ะ
ดังนั้นลุยได้อย่างนี้เนี่ยคือ
อันนี้อย่างอันนี้ข้าวแช่ก็จะน้ำมะลินะคะ
อ๋อนั่นไงเขาจะถามว่าวิธีการกินข้าวแช่บางคนนี่ไม่เคยทานนะคะ
ค่ะ ค่ะวิธีทานข้าวแช่ที่ถูกต้องก็คือเอาน้ำเทใส่ข้าวนะคะแล้วก็เอาน้ำแข็งนิดนึงเวลาทานก็คือเอาข้าวก่อนแล้วค่อยกลับตาม
อื
ค่ะเพราะไม่งั้นข้าวน้ำจะขุ่น
ม
คือไม่เหมือนทานข้าวต้มกับอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ค่ะ
โอ้ยแสดงว่านี่การช่วงขั้นตอนการรับประทานอย่างนี้ก็ต้องมีความสวยงามในตัว
ใช่
<laughs> มีขั้นพิถีพิถันนิดนึง่
พิถีพิถันใช
ใช่ไหม
พิถีพิถันนิดนึงค่ะ
แล้วมีไหมต้องเริ่มต้นจากอันไหนก่อน
ไม่ค่ะไม่ค่ะแล้วแต่ความชอบอันนี้แล้วแต่ความชอบ
ก็แล้วแต่ความชอบ
ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเทน้ำมะลิลงไปนะคะ
ค่ะ นี่จะได้ความหอมหรือเปล่าคะน้ำ
นะคะแล้วก็น้ำแข็งนิดนึง
นี่ค่ะ
น้ำแข็งอืม
ค่ะ
อืม
ค่ะก็ให้เย็นๆหน่อย
สีสันสวยงาม
ค่ะแต่ของที่ร้านเราก็จะมีข้าวแช่ขายตลอดปีอยู่แล้วเพราะว่าเมืองไทยก็ร้อนตลอดอยู่แล้ว
ค่ะปกติข้าวแช่นี่ปกติคนเขาจะแห่ไปทานที่เพชรบุรี
อื ม
ใช่เขาอาจจะแบบเป็นข้าวแช่เมืองเพชรอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไม่ต้องไป ของเรานี่อยู่ใกล้
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ๆนะคะ
มะลิเราก็ปลูกเองนะคะเราก็ปลูกเอง
ออร์แกนิกใช่ไหม
มะลิปลูกเอง
ค่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้ หอมแต่ว่าของร้านเราไม่ได้มีการอบเทียนหรือกุหลาบหรือใบชมนาทดอกชมนาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า
ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่บอกว่าฉุนเกินไปเขาชอบเป็นอ่อนๆมะลิมาอย่างเดียวมากกว่า
เดี๋ยวไอ้นี่ต้องชิม
ลองดูค่ะ
อืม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 
ใช้มือง่ายกว่า
อืม
อืม
ค่ะ
โอเค ต้องชิมให้สวยงามนะ <coughs> ต้องยิ้มให้ตรง
ค่ะ
โอเค
อันนี้
ๆยังเย็น
กะปิลอง
กะปิ
ไม่พอ
กะปิ
ค่ะอันนี้กะปิ
กะปิใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยังเย็นไม่พอ
พอบอกว่าต้องทานสวยงามนี่เกรงเลยนะเนี่ยเกรงเกรงเพราะปกตินี่แบบกินเลอะเทอะมาก
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพริกหยวก สอดไส้หมูสับ
อืม
ค่ะเป็นหมูสับเราก็ต้องมาคว้านก่อน
อืม
เอาไส้ออกแล้วก็ค่อยยัดเข้าไป
อร่อยอย่างนี้นะคะต้องมอบของรางวัลให้แล้วล่ะค่ะเชฟ
ใช่ต้องรีบมอบเลยรีบทานเลยเพราะว่า
<laughs> โอ้อะไรเนี่ย
อันนี้ตะกี้ชิมไปเรียบร้อยแล้วก็เลยบอกว่าเกรงใจผู้ชมคอยนานก็เลยต้องแบบสวัสดีก่อน
เออ ค่ะ
thank you ก่อน แล้วนี่น่าจะได้ลุยเต็มที่เลย
ใช่
<laughs> นะครับอันนี้คือเล็กนิดหน่อยให้กับคุณพีระนะครับขอบคุณมากๆเลยนะมา
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้แชร์ได้ของอาหารอร่อยอร่อยรวมด้วยนะของวัฒนธรรมของไทยที่กับเคล็ดลับของในครัวเลยนะครับใช่
ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเวลาของฟ้าและเชฟวอเตอร์ลีนะคะก็ได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่นะคะทางช่อง
ครับ
TNN 2 ทุกๆวันอาทิตย์เวลา 10:30 น.ถึงเวลา 11 น.ในรายการ
ลายแทงอร่อยเด็ด
ให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ